ทาดาเดี๋ยววันนี้เราจะมาปอกอะโวคาโดนะคะ เอาเก็บไว้ในตู้เพราะว่าน้องเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราจะทานไม่ทันกันนะ กันก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวเช็ดมีด เมื่อกี้ไปล้างมาละ ที่การปอกก็คือ มันจะมีปอกได้หลายอย่างนะคะ เอาตรงนี้ออกก่อน ก็ ก็จะมีเม็ดน้องเขานะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเราก็จะค่อยๆลอก ลอกออก เพราะว่าถ้าไม่ปอกวันนี้นะคะ พรุ่งนี้เรา น่าจะทานไม่ได้แล้วค่ะ คือน้องจะแบบ ฉ่ำแล้ว <laughs> น้องจะฉ่ำไปเนาะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราทานไม่ทันนะคะ เราสามารถที่จะ ปลอก นะคะ แล้วก็ พาน้องเนี่ยใส่เป็นกล่อง กันก็จะมีกล่องเป็นกล่องพลาสติกเนี่ย เอาไว้ใส่เก็บ อาหารแบบค่อนข้างเยอะเลยนะคะ บางทีก็ได้มาจะเป็น เวลาที่เราสั่งอาหารนะคะ ได้มาเป็นกล่องอันนี้กันก็จะเก็บไว้เหมือนกัน นี่นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วกันก็จะผ่า ทำนี้ค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ ตรงนี้ยังไม่ต้องทำก็ได้นะ คืออันนี้ทำให้ทุกคนดูว่า เวลาที่เรา ทำเสร็จแล้วหั่นเสร็จแล้วนะ ถ้าปลอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะหั่นแบบนี้ นี่ หั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดใส่จานนะคะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้ทานเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือแบบยังไม่ได้ทานเลยนะคะ เดี๋ยวปอกให้ดู ยังไม่ทานเลยเราก็ ปลอกแล้วก็เก็บไว้เป็น เป็น เป็นครึ่งชิ้นแบบนี้ไปเลยนะคะ มันก็จะสะดวกกว่า สะดวกกว่าเวลาที่เราเอาหยิบมาก็สามารถเอามาหั่นได้ทีนึง คือการเป็นคนทานอะโวคาโดเปลืองมาก เช้ามาเนี่ยก็คือจะต้องเป็นอะโวคาโดแล้ว อะโวคาโดที่การทานเนี่ยก็จะเป็นอะโวคาโดครึ่งลูก นะคะ การไม่ได้ทานเยอะครึ่งลูกนะคะต่อหนึ่งมื้อ แล้วก็จะเป็นไก่ แล้วแต่วันนั้นจะทานเป็นเป็นไก่ที่เอาไป grill นะคะทำเป็นสเต็กไก่หรือว่าจะทำเป็น ปลาแซลมอนนะคะ ที่เอาไป grill ในกระทะ อ่ะอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าการเก็บจริงๆการปอกไปแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ใส่แค่นี้เลย แล้วก็ปิดฝา นะคะ อันนี้เป็น วิธีที่การ เก็บอะโวคาโด ถ้าเกิดอะโวคาโดเนี่ยสุกแล้วก็ ทานไม่ทันนะคะ เก็บแบบนี้เลย แล้วก็พอมาใส่จานอะเราค่อยฝานสไลด์ แล้วก็ใส่จานแบบนี้ได้เลยค่ะ